ละครสั้นเรื่อง เด็กดี vs เด็กไม่ดี ใครพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เย้ พี่ อะไร วันนี้วันเสาร์เหรอ
ใช่สิ
วันนี้มีการบ้านวันศุกร์ไหมอะพี่
มีแต่พี่ยังไม่อยากทำอ่ะ
เอ้าทำไมล่ะพี่
การบ้านนะทำวันอื่นก็ได้
เออทำวันนี้คงไม่ดีกว่าเหรอ วันจันทร์จะได้มีส่ง ภายวันเดียว
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้วันเสาร์ค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้
อ้าวจะดีเหรอพี่
พรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปเล่นเกมดีกว่า โอ้ย ติดช่องช่องหนึ่งอ่ะ ช่อง Wawa
โอ้แต่หนูก็ชอบ แต่หนูจะแบบดูแล้วหนูจะคัดแยกเวลา พี่อยากดูพี่ก็ทำไปเลยอู้ เออ โอ้ย วันนี้มีธุระเร่งด่วนเราต้องรีบไป เด็กๆจ๊ะ อะไรคะแม่
อะไรครับ
วันนี้แม่มีธุระนอกบ้านนะ แม่ก็ดูแลน้องด้วยจ้ะ
ครับ ครับ
อย่าแกล้งน้องนะ ผมไม่
คุณแม่เตรียมอาหารให้หรือยังครับ ในตู้เย็นนะคะ
โอ้ยเตรียมให้ เยอะเลยจ้ะ
ขอบคุณครับแม่ไปทำงานได้เลยครับ
ดูแลน้องด้วยนะ
เดี๋ยวผมดูแลน้องเอง
อย่าให้เห็นว่ากำลังแกน้องนะ
ครับ
แม่ไปแล้วเดี๋ยวแม่รีบกลับ
ครับ
นี่ก็ครับครับครับ โว้ย ปวดหัวจริงๆเรา ไปต่อดีกว่า โอ้ยฉันนี่ก็ขับรถไม่ค่อยเป็นโอ้ย คนนู่นชนนี่ ถึงละ
โอ้ โอ้ยสนุกจังเลยเนี่ย มันหมดเวลาแล้วนี่นา
เธอไม่คิดจะไป เล่นเกมดูซีรีส์หน่อยเหรอ
เธอไม่คิดจะไปเล่นเกมดูซีรีส์เลยเหรอ
ไม่ พี่จะพูดซ้อนสองทำไม
เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวพี่มาเล่นเกมต่อดีกว่า
พี่ไม่ทำการบ้านจริงๆหรอคะ
พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้
พี่ชอบพูดอย่างเงี้ยพรุ่งวันเสาร์ที่แล้วพี่ก็พูดอย่างนี้ เอ้า อาบน้ำสบายตัวเหลือเกิน
อาบน้ำเย็นสบายตัวจริงๆแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดสบายๆแล้วก็ไปเล่นเกมต่อโอ้ยชีวิตสบายจังเลย
เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะพี่
เออเออได้
แล้วเธอสามารถทำการบ้านให้ฉันได้ไหมอะ อ๋อ ก็ได้ เออขอบใจ จะให้หนู ทำการบ้านให้พี่อีกเหรอ เอาก็พี่ขี้เกียจทำนี่ มันยากอะ1 คูณ 1 2 คูณ 2มันยากมากเลย ยากแค่ไหนอะมัน ง่ายจะตายไป เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนละกันจะได้สบายตัว แม่บอกว่าให้มาเลี้ยงหนู แล้วทำไมไม่เลี้ยงเอาแต่เล่นเกม อะไรของพี่ก็ไม่รู้ อาบน้ำเย็นสบายตัวจัง ลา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  พี่เล่นเกมอะไรอยู่หรอ
อะไร ก็เราบอกไง
พี่ไปกินข้าวกันไหม ไปกินไหม
ได้สิ
โอเคค่ะ เร็วๆฉันหิวมาก แล้วพี่อยากกินอะไรหรอ
แม่บอกว่าทำของไว้ในตู้เย็นเยอะเลย มีคงจะมีขนมเค้กด้วยแหละมั้งแม่บอกอะมีขนมหวานด้วย
มี พี่อยากกินขนมหวานเหรอ
ไม่ในแม่บอกว่ามีตู้อัดลมด้วยนี่น้ำอัดลมอะ
โอ้ยพี่จะเหมือนคลิปนั้นอีกแล้วเหรอที่เรากินน้ำอัดลมแล้วปวดท้องอ่ะ เธอจำไม่ได้เหรอ ฮะเธอจำไม่ได้
พี่จะกินอะ พี่จะกิน
โอ้พี่ เด็กไม่ดีเลย พี่จะกินน้ำอัดลมทำไมล่ะ
ก็พี่ชอบอะ
โหหนูต้องทำให้ใช่ไหมพี่
ในตู้เย็นนะหยิบในตู้เย็นให้หน่อย
ให้หนูใส่แก้วให้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เปิดเอง
โอ้ยปวดหัว หัวจะปวดเอาฉันเข้ามาในตู้เย็นเฉยเลย พี่ขำอะไรเดี๋ยวต่อย เดี๋ยวเถอะ